สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเรื่องราวจะมาเล่าให้ฟังครับ ชื่อเรื่องว่าพระเจอผี ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ โดยปกติอาตมาจะเปิดไฟจำวัดทุกคืน คืนที่ว่านี้ก็เปิด ประมาณช่วงเวลาน่าจะสี่ทุ่มได้แล้ว จู่ๆไฟก็เกิดดับ อาตมาก็ตกใจมาก แต่ยังมีสติ ลุกออกมาดูข้างนอก ไฟในบริเวณวัดก็ไม่ดับ จะดับเฉพาะในกุฏิอาตมา อาตมาก็คิดว่าฟิวคงจะขาด ก็เลยกะว่าคงจะจำวัดแบบมืดๆ ร้อนๆไป แต่พอเอนตัวลงบนเสื่อ ทันทีที่หลับตารู้สึกเลยว่า เหมือนกำลังนอนเปลยังไงอย่างนั้น คือมันวิววิวไหวไปไหวมา อาตมาลองลืมตาดู ก็มืดมาก จับเสื่อ จับพื้น ก็ปกติ แต่พอหลับตานอน ก็เป็นอีก ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เปิดไฟ ไม่เคยเป็น อาตมาเลยลุกขึ้น จะนั่งสมาธิ แต่พอนั่งก็ได้ยินเสียงเคาะหน้าต่าง เสียงพูดว่า ออกไป จะมานอนทำไมที่นี่ คือเหมือนจะทำลายสมาธิ อาตมาก็นั่งไปทั้งอย่างนั้น น่าจะเป็นชั่วโมงได้ จนสุดท้ายหลับไป ตื่นมาอีกทีก็ตีสี่เกือบตีห้า ก็เผลอไปกดเปิดไฟ ไฟก็ใช้ได้เป็นปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอช่วงสายโยมพ่อแวะมาที่วัดมาถวายเพล อาตมาเลยเล่าให้โยมพ่อฟัง โยมพ่อก็ได้เล่าย้อนไปว่า สมัยปู่ย่าตายายได้นับถือหลวงปู่รูปหนึ่ง ซึ่งเป็นพระครูเจ้าคณะของที่นี่ในสมัยก่อน และได้บรรจุอัฐิของหลวงปู่รูปนี้ไว้ที่หอกลางคณะ โยมพ่อเลยพาอาตมาไปกราบ และได้ไปเรียนหลวงปู่ว่าอาตมาเป็นพระใหม่ มาขออาศัยนอนที่กุฏิข้างหลัง แต่หลวงตาเจ้าของกุฏิเก่า แกมาไล่ ท่านละสังขารไปแล้ว แต่ก็มากวนอาตมาไม่เป็นอันทำอะไรเลย โยมพ่อก็ได้ขอบารมีหลวงปู่ให้ช่วยคุ้มครองอาตมาที โยมพ่อยังได้ย้ำอีกว่าหลวงปู่ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก และคืนนั้นอาตมาเปิดไฟจะจำวัด ไฟก็ดับอีก แล้วก็เหมือนเดิม เหมือนนอนเปไหวไปไหวมา ทั้งๆที่ปูเสือนอนพื้น แต่ครั้งนี้อาตมาเพลียมากก็หลับไป และฝันเห็นหลวงตาแก่มาไล่อีกแล้ว เข้ามาในฝันเลย ในใจก็นึกว่าอาตมาก็ขอบารมีหลวงปู่ท่านแล้ว ท่านไม่ช่วยอะไรเลยหรือ เราคงมีบาปหนามาก แต่สักพักอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงอีกเสียง เป็นคนแก่ พูดในเชิงว่าท่านมากวนหลานเราทำไม อาตมาพยายามมองและก็ตกใจ เพราะเป็นเสียงหลวงปู่ท่านที่อาตมากราบเมื่อกลางวัน และพอหลวงตาเห็นก็ยกมือไหว้หลวงปู่ พร้อมกับพูดว่าพระอาจารย์มาได้อย่างไรครับ หลวงปู่เลยบอกว่า พระใหม่รูปนี้เป็นหลานของเรา เราขอให้ท่านกลับไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่ โดยไม่รบกวนเขาได้ไหม หลวงตาบอกว่ากับผมไม่รู้ว่าเป็นหลานพระอาจารย์ กับผมจะไม่มากวนอีก และหลวงตาก็หายไป ตอนนั้นอาตมากึ่งหลับกึ่งตื่น หรือฝันไป ไม่แน่ใจ เห็นหลวงปู่หันมาบอก หลานบวชน้อย ตั้งใจบวชนะ และท่านก็ให้คาถามาสี่ชุด อาตมาจำได้แม่น ท่านว่า ก่อนใช้ให้ตั้งนะโมสามจบ ยึดเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่มั่น และใช้ป้องกันได้สารพัด หากหลวงตามากวนก็ท่องเลย และหลวงปู่ท่านก็จากไป อาตมายกมือไหว้ท่านแล้วกล่าวสาธุ แล้วอาตมาก็ตื่น ไฟก็ติดแล้ว จากนั้นอาตมาจำวัดยันเช้า แบบไม่มีเสียงอะไรมากวนอีกเลย หลังจากคืนนั้นมา ก็ไม่เคยได้เจอหลวงตาแกมาก่อกวนอีกเลย อาตมาบวชใกล้จะครบเดือนแล้ว เพิ่งจะมาสบายเอาช่วงท้าย เล่าถึงตรงนี้อาตมาอยากจะบอกว่า เรื่องบางเรื่อง ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ของแบบนี้ต้องเจอกับตัวเองเท่านั้นถึงจะเข้าใจ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ